สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆ มารู้จักอาชีพในชุมชนของเรานะคะ เอะอาชีพในชุมชนของเรามีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อาชีพแรกนะคะ คุณครูค่ะ อาชีพที่สองทหารค่ะ อาชีพที่สามตำรวจค่ะ อาชีพที่สี่พ่อครัวหรือว่าแม่ครัวค่ะ อาชีพที่ 5 คนขับรถแท็กซี่ค่ะ อาชีพที่ 6 นะคะ วิศวกรค่ะ อาชีพที่ 7 คุณหมอค่ะ อาชีพที่ 8 ภารโรงค่ะ อาชีพที่ 9 คนขายลอตเตอรี่ค่ะ แล้วก็อาชีพที่ 10 นะคะ พยาบาลค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักทั้ง 10 อาชีพไปแล้วนะคะ ยังมีอาชีพอีกหลากหลายอาชีพเลยค่ะ ที่คุณครูยังไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ เอะแล้วชุมชนของเด็กๆล่ะคะ มีอาชีพอะไรกันบ้างเอ่ย